คือคลิปเนี้ยชมมาถ่ายร้านกาแฟใช่ปะแล้วคือเสียงมันก้องมากแล้วไฟมันก็เหลือง ขอโทษด้วย สวัสดีค่ะ Hello 大家好วันนี้นะคะ ชมจะมาทำคลิปที่ทุกคนน่าจะโอ้ยเช็ดปากก่อนดีกว่านะ เอาดีๆ <laughs> รอคอยกันมาสักพักแล้วกับคลิป Q&A ที่มาเรียนต่อไต้หวันนะคะ ได้รับการเรียกร้องมาประมาณนึง คือชมอยู่ไต้หวันมาประมาณ 3 เดือนแล้วนะคะโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับใครที่อาจจะแบบมาดูคลิปแรกนะคะแบบจู่ๆก็มีช่องของใครก็ไม่รู้หน้ากลมๆขาวๆเหมือนไข่ต้มเด้งขึ้นมาแล้วก็กดมาดูคลิปนี้แนะนำตัวก่อนนะคะ ชมชื่อชมพูนะคะ ชมจบนิเทศศิลปากรมานะคะ แล้วก็ 3 ปีที่แล้วเคยไปเรียนภาษาจีนที่เฉิงตูมา แล้วก็ตอนนี้มาเรียนภาษาจีนที่ไต้หวัน ชื่อมหาลัยว่าหมิงฉวนต้าเฉวยคำถามพวกนี้คือเป็นคำถามที่ชมเปิด Q&A ไว้ใน IG ตั้งแต่ประมาณแบบ 2-3 เดือนที่แล้ว น่าจะมีคนอยากรู้ว่าทำไมถึงเลือกมาเรียนจีนต่อที่ไต้หวันใช่ปะเหตุผลที่ตัดสินใจง่ายที่สุดเลยก็คือเรายังไม่เคยมาสัมผัส culture ที่นี่ ได้ยินมาเยอะมากว่ามันเหมือนญี่ปุ่นนะ มันเหมือนไทยนะ ผู้ชายหล่อนะ ตัวเต็มมันยากนะ แต่ว่าฉันเป็นคนที่แบบฉันไม่เชื่อสิบปากว่าเท่ากับตาเห็นฉันก็เลยมีโอกาสแล้วเขาก็เปิดประเทศพอดีแล้ว การทำวีซ่าหรือ process ในการมาอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ยากขนาดทุกคนก็เลยเลือกไต้หวันมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้เรียนภาษาจีนมาประมาณ 3 ปีแล้วใช่ปะแล้วเรารู้สึกแบบ已经卡住了3年不行อ่ะตอนแรกเราก็กังวลในเรื่องตัวเต็มอะแต่ว่าสุดท้ายแล้วทุกคนคือมันไม่มีสิ่งที่มันยากหรือสิ่งที่มันง่ายอยู่บนโลกอะความเคยชินนั่นแหละที่จะทำให้เราเป็นในสิ่งนั้น ตัวเต็มกูก็ต้องได้สักวันแหละว่ากูไปอยู่นู่นคำถามแรกนะคะ ไต้หวันเรียนจีนตัวเห็นไหมฉันบอกว่าต้องเป็นคำถามนี้ ไต้หวันเรียนจีนตัวเต็มใช่ไหมคะ มันยากกว่าที่จีนไหมคะ แล้วเจอปัญหาราบุกห้องหรือยังคะ ที่นี่มีลาด้วยหรอ ไต้หวันเรียนจีนตัวเต็มใช่ไหมใช่ค่ะ มันยากกว่าที่จีนไหมคะ ยากกว่าใน 2 เดือนแรกนะ เดือนครึ่ง 2 เดือนอะไรเงี้ยตอนที่ยังไม่ชินคือจะร้องไห้เครียดมากคือเพื่อนทุกคนคืออ่านได้หมดเลยแต่ว่าเราอ่านไม่ได้เราแบบพอเริ่มเข้าเดือนที่ 3 ที่ 4อะไรเงี้ยเริ่มคุ้นชินเราเห็นทุกวันเราเห็นในเครื่องเปิดในสื่อต่างๆ ที่เราซื้อเอามาสอนหรือว่าในชีวิตประจำวัน แต่ว่าไอ้ปัญหาลาบุกห้องมันยังไม่เคยเจอนะ <laughs> มันมีลาด้วยเหรอ ค่าใช้จ่ายจีนกับไต้หวันต่างกันเยอะไหมคะโอ้ชมว่าจริงจีนแอบถูกกว่าไต้หวัน คือ average ข้าวมื้อหนึ่งก็ประมาณแบบ100 130 150 คือมันไม่ได้ถูกไปกว่ากรุงเทพอะชมไม่รู้ว่าที่นี่อาจจะมีช่องทางในการกินข้าวที่ถูกกว่า หรือว่าช่องทางการซื้อของที่ถูกกว่า ในการใช้ไลฟ์สไตล์ที่ถูกกว่าสำหรับเราเรายังรู้สึกว่าที่จีนถูกกว่า ได้ไปเรียนที่ไต้หวันยังไงคะ อยากไปแบบพี่ชมมาก จีนยังไม่เปิดประเทศเลย จริงๆแล้วมันมาเรียนง่ายมากนะทุกคน คือมหาลัยชื่อว่าหมิงฉวนต้าเฉวยใช่ไหมคะ ทุกคนสามารถไปหาข้อมูลได้ mcu_thailand ทั้ง Facebook แล้วก็ Instagram มีเจ้าหน้าที่ตอบตลอดเวลา คือวิธีการสมัครมันง่ายมากเลยอะคือในเพจอะก็จะมีข้อมูลบอกตลอด แล้ว document ต่างๆ ที่เขาเตรียมไว้ให้ก็เป็นภาษาไทยอย่างชมอะ3 อาทิตย์เองมั้งเราก็มาที่นี่เลย คือชมก็ให้เจ้าหน้าที่ของมหาลัยอะค่ะช่วยในเรื่องของการดำเนินการวีซ่าด้วย แค่ทักเจ้าหน้าที่ไปใน Facebook แล้วก็แอดไลน์แล้วเขาก็จะส่ง document มาสิ่งที่เราจะต้องเตรียมให้เขา พอส่งไปให้เสร็จปุ๊บเราก็รอเอกสารจากทางมหาลัยกับทางรัฐบาลที่นี่ เสร็จปุ๊บเราไปทำวีซ่า เสร็จปุ๊บจองตั๋วบินมานี่เลย แค่นี้เองทุกคนทุกคนแต่ชมจะบอกว่าถ้าใครยังรู้สึกว่าการทำเอกสารมาเรียนด้วยตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องยากปวดหัว วุ่นวายจังเลยกลัวผิดพลาดอยากมีที่ปรึกษาและอยากมีพี่ๆช่วยนะคะ วันนี้ชมมีเอเจนซี่มาแนะนำด้วยนะคะ กับเอเจนซี่ I Go Abroad แนะนำมหาลัยทำวีซ่าหาหอสมัครเรียนรวมไปถึงขั้นตอนต่างๆ นอกจากเรียนภาษาแบบชมแล้วนะคะ บริการสำหรับป.ตรีป.โทป.เอกด้วย เขาเคลมมาด้วยนะคะว่าราคาน่ารักมาก ใครสนใจยังไงก็ลองทักไปสอบถามดูได้นะคะ มีทั้ง Facebook แล้วก็ Line Official นะคะทุกคน
และนี่คือหน้าตาของเพจ Facebook I Go Abroad นะคะทุกคนขอบอกว่าข้อมูลแน่นมาก เขาบอกรายละเอียดทุกขั้นตอนเลยของการสมัคร ถ้าใครที่จะมาไต้หวันนะคะ บอกเลยว่าไม่ต้องปวดหัวเรื่องของเอกสารแน่นอน บอกช่วงเวลาของการสมัครเรียนไว้ตลอดเลยอะรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ที่ตอบไวมาก ไวแบบงง ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลการเรียนไต้หวันแบบ real time ขนาดนี้ จะได้มาเจอกันที่ไต้หวันนะคะ กดไลค์ไว้ได้เลยปลอลิงก์อยู่ใน description นะ
ตอนนี้สถานการณ์โควิดที่ไต้หวันเป็นยังไงบ้างคะก็ช่วงนี้เหลือประมาณวันละประมาณ 40,000 ตอนที่ชมติดไปใช่ปะชมติดไปช่วงพีคเลยวันละ 8-9 หมื่นก็คือกลัวไม่อินเทรนด์อะมาตรการที่นี่ก็ไม่ได้ล็อกดาวน์อะไร มีคนแอบดูฉันถ่ายคลิป ไปเรียนไต้หวันมีสถานที่ไหนแนะนำไหมคะพี่ชม เช่นพวกร้านคาเฟ่ร้านอาหารที่ถ่ายรูปอุ้ยมีเยอะเหมือนกันนะไต้หวันมีคาเฟ่เยอะมาก อันนี้สามารถติดตามได้ใน Instagram ชมนะคะ ก็จะมีการอัปเดต IG Story ตลอดเวลา แล้วก็อัพลงอัพรูปอะไรเงี้ยไปตามที่เช็คอินได้นะทุกคน จากเคยเรียนภาษาจีนแล้วไปเรียนไต้หวันปรับตัวยากไหมคะอุ้ยคำถามนี้เยอะเหมือนกันเนาะ มันยากแหละ <laughs> บอกตรงว่ามันยาก คือมันก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัวแหละ2 เดือนเท่านั้นเชื่อชม คือบางคนอาจจะเดือนหนึ่งด้วยซ้ำแต่ว่า <laughs> ทางเราขี้เกียจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยประมาณ 2 เดือน ใช้กล้องอะไรถ่ายคลิปที่ไต้หวันคะภาพดูละมุนมากเลย กล้อง Sony ZV นะคะด้วยค่ะทำไมพี่ถึงชื่อจีนว่าเหมยหลินคะเราซื้อตั้งให้เราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเหมยหลินมันแปลว่าเป็นหยกที่สวยงาม หลินจริงๆเราก็คือเป็นหลินที่แปลว่ายุ่ยยุ่ยที่แปลว่าหยกหยกที่สวยงามเป็นไงดูเป็นชื่อที่แบบ หนุ่มจีน vs หนุ่มไต้หวันค่ะ ตอนแรกอะชมมีแฟนเป็นคนจีนใช่ไหมคะไม่เคยเล่าให้ฟังเลย คือคบกันมาปีครึ่ง จะเป็นผู้ชายที่แบบมั่นคงอะแล้วก็พร้อมทำทุกอย่างเพื่อเราก็จะมองถึงอนาคตตลอดเวลา แต่ว่าหนุ่มไต้หวันที่เราเจอขอ quote ว่าที่เราเจอนะเจ้าชู้มากไปเดทกันประมาณ 2-3 รอบ หลังจากเดทแรกที่เจอกันนางพิมพ์มาหาฉันว่า you are my type ก็คือฉันเป็นสไตล์เขา คือนางหล่อไงนี่ก็เลยตอบไปว่าเออ you are my type too นะคะคุยกันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น หลังจากรอบที่ 3 ที่เจอกันเราก็เลยขอ IG เขาเขาเลยบอกว่าเฮ้ย IG เขาไม่ค่อยเล่นจริงเหรอวะนึกออกไหมเรามีเซนส์เล็กๆของแบบ คนเรามันคุยกันตลอด 24 ชั่วโมง มันจะไม่ให้ IG จริงๆเหรอวะ ก็เลยเอาชื่อไลน์นางอะไป search ใน Instagram ปรากฏว่ามีแฟนแล้วเว้ย รักกันมากเหมือนจะแต่งงาน คือมันก็ไม่ใช่เหมารวมทุกคนว่าดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ย เป็นประสบการณ์ตรงจากเรา พี่ไปเรียนภาษาที่จีนแผ่นดินใหญ่กับไต้หวันต่างกันหรือเปล่าคะ สิ่งที่ต่างกันก็คือมีแค่ตัวเต็มกับตัวย่อนะ เรียนป.ตรีที่ต่างประเทศมีข้อดีอะไรบ้างคะ จะเอาไปอ้างกับทางบ้านค่ะ ชมรู้สึกว่าเราเริ่มเก็บประสบการณ์ชีวิตได้เร็วเท่าไหร่อ่ะ มันก็คือดีเท่านั้น สิ่งที่ชมชอบที่สุดในการเรียนต่างประเทศหรือการใช้ชีวิตต่างประเทศอ่ะคือ mindset ในการใช้ชีวิต คือเรารู้สึกว่าเราเติบโตมากับ culture เดิมๆมานานมากแล้ว หรือมันถึงเวลาที่เราจะต้องรับความคิดอะไรใหม่ ๆ เข้ามาในชีวิตเรา การใช้ชีวิตมันจะเปลี่ยนไปเยอะมากในการมาอยู่ต่างประเทศนะทุกคน แนะนำว่ามาไวเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นสำหรับชมนะ อยากรู้ว่าที่ไต้หวันมีเปิดสอนเอกการสอนภาษาจีนไหมคะพี่ชม ทุกคนไปลองหาข้อมูลใน channel พี่โบได้นะ เพราะพี่โบจบโทเอกนี้นะทุกคน ช่วงนี้คนใช้ชีวิตปกติไหมคะ เด็กต่างชาติไปเยอะไหมยังน่าไปอยู่ไหมคะ ชมว่าช่วงนี้เป็น timing ที่ดีสำหรับการมาไต้หวันมากทุกคน เพราะ tourist อะหรือว่า游客อะไรเงี้ยคือยังเข้ามาไม่ได้ใช่ปะซึ่งที่ที่มันเป็น景点หรือว่าที่ที่มันต้องไป打卡ในไต้หวันที่ที่ควรไปเที่ยวอะไรเงี้ยมันจะเงียบมากมันไม่มีต่างชาติเลยนี่คือข้อดี ทุกคนจะได้เที่ยวแบบ happy อะต่างชาติที่เป็นเพื่อนชมอะก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่ว่าคนไทยก็เยอะเหมือนกันที่ไต้หวัน คำถามนี้ได้รับมาเยอะมาก ส่วนตัวพี่ชมชอบที่จีนหรือไต้หวันมากกว่ากันคะ แล้วการเป็นอยู่ต่างกันไหมคะ โห ตอนนี้ชมยังบอกไม่ถูกว่าชมชอบที่ไหนมากกว่ากันเอาจริงๆ เพราะว่าชมอยู่นู่นมาปีหนึ่งแล้วชมอยู่นี่มา 3 เดือน ซึ่งมันยังไม่สามารถ compare กันได้อยู่แล้ว ขอแชร์ในมุมของความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตละกัน ขอโหวตให้ไต้หวันใช้ชีวิตง่ายกว่า เพราะว่าส่วนมากคนที่ไม่พูดภาษาอังกฤษได้ พอรู้ว่าเป็นต่างชาติใช่เขาก็จะพยายามแบบยุ่นยงภาษาอังกฤษใช้กับเรา ไม่ว่าจะเป็นคุณป้าคุณตาคุณยายวัยรุ่นอะไรเงี้ย เพราะที่จีนนี่คือของจริง ทุกคนจะต้องใช้ชีวิตรอดด้วยตัวเอง ซึ่งข้อดีก็คืออะไร คือเราจะต้องดิ้นรนในการใช้ภาษาจีน ซึ่งภาษาจีนตอนนั้นก็คือแบบถีเกาแบบขั้นสุด แนะนำที่เล่นพิลาทิสในไต้หวันหน่อยค่ะ ชมยังหาไม่เจอเลยขอโทษนะ <laughs> พี่ชมจะอยู่ไต้หวันนานแค่ไหนเหรอคะ ตอนแรก plan มาแค่ครึ่งปีใช่ปะเฮ้ยมันกำลังเริ่มสนุกกับไต้หวันกำลังเริ่มคุ้นชินกับ culture อาหารอยากอยู่ต่ออีกครึ่งปีให้มันแบบหมานอีเนียตอนนี้พี่ชม HSK เท่าไหร่ละคะ4ค่ะ ก็คือสอบตั้งแต่แบบ 3-4 ปีที่แล้ว รีวิวการอยู่หอค่ะ ที่มีเพื่อนๆไต้หวัน คือใน mate ชมก็จะมีคนหนึ่งที่ชมสนิทเขาน่ารักมากเลยนะ คือชมเจอเขาตั้งแต่วันแรกที่เข้าหอ เพิ่งมาสนิทกันช่วงหลังๆ ซึ่ง nature ของคนไต้หวันที่เรารู้สึกอะเขาจะขี้อาย ไม่ได้เป็นคนที่แบบ start conversation กับเราก่อน ต้องมีความแบบจู่ต้องนิดนึง แต่พอจู่ต้องแล้วเขาก็ nice กับเรา เราแบบ hi ดูออกว่าเราแบบคือเรา energy เยอะไง เจอครั้งแรกก็รู้แล้วว่าเราเป็นยังไง ซึ่งเขาเป็น feel เหมือนคนปกติที่แบบอ่ะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆสนิทกันขึ้นเรื่อยๆ เราก็ happy นะไป roommate กับคนไต้หวัน แต่ว่าความสัมพันธ์เรามันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่ feel แบบเราเรียนมหาลัยที่แบบอุ๊ยเราไปไหนด้วยกันตลอดเวลากินข้าวด้วยกันซีปึกคือเขาจะเป็น feel ต่างคนต่างใช้ชีวิต เพราะว่าเราไม่ได้เรียนด้วยกันด้วยน่าจะหลังจากคลิปนี้แหละชมมีคลิปหนึ่งที่ถ่ายกับ roommate น่ารักมากเป็นคลิปแบบเปิดตัว roommate ทุกคนรอดูนะคะ ไม่มีคำถามแต่พี่ชมน่ารักมากเลยค่ะ เวลาดูคลิปพี่ชมเหมือนได้ไปอยู่ด้วยเลยค่ะ FC ค่ะ ขอบคุณนะคะ ไต้หวันใช้ WeChat กันไหมคะพี่ชม ไม่ค่อยเห็นคนใช้นะส่วนมากเขาใช้ไลน์แบบบ้านเราเลย บ้านเราเลยนะ อยู่ต่างบ้านต่างเมืองเคยรู้สึกกลัวบ้างไหมคะ เช่นไม่ปลอดภัย ทุกวันนี้อยู่เมืองไทยรู้สึกกลัวไม่ปลอดภัย ไม่ปลอดภัยหรอ ก็มีบ้างนะ แต่อาจจะเป็นไม่ปลอดภัยเพราะว่าชมเองกลับดึก ชมก็เลยจะต้องเดินกลับหอ แต่ว่าวันนั้นมีน้องคนไทยเดินกลับมาด้วย ก็บังเอิญเดินสวนกับผู้หญิงคนนึงซึ่งเขาไม่ใส่รองเท้าใช่ไหมคะ แล้วเขาก็เดินมาแบบทำตาเงี้ยทำตาเขม็ง แล้วมือเขาก็เหมือนกำอะไรอยู่เงี้ย แล้วก็เดินตรงมาหาเรากับน้องเงี้ย แล้วก็รีบโอบไหล่น้องแบบเฮ้ยได้เดินมาอีกฝั่งนึง มันเป็นสัญชาตญาณเนาะที่เรารู้สึกว่าแบบอาจจะมีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆเขาอาจจะไม่ทำอะไรเราหรือเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรเลยก็ได้ แต่ว่า สัญชาตญาณนะเธอขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ด้วยว่าเราจะเอาตัวเองไปอยู่ตรงไหน ความแตกต่างของการเรียนการสอนที่จีนกับไต้หวันค่ะ ที่จีนเนี่ยจะเรียนเป็น grammar 3 วัน แล้วก็ speaking 2 วัน ซึ่งข้อดีของมันก็คือเราจะได้ใช้ grammar ที่เราเรียนไป 3 วัน แล้วก็ไปใช้ใน 2 วันเป็นคลาส speaking แบบเต็มๆ ด้วยความที่ตอนนั้นเราเพิ่งเริ่มเรียนเนาะซึ่งมันก็จะ compare ไม่ได้อีกระหว่างที่นู่นกับที่นี่ ส่วนที่เนี่ยชมมาเรียนในเลเวลที่แบบค่อนข้างที่จะ advance นิดนึง 5 วันเนี่ยคือเป็นเหล่าซือคนเดียวเลย คือมันจะมีความแอบโตกว่านิดนึงสำหรับที่นี่ คือเราจะเลือกกันก่อนว่าฟังพูดอ่านเขียนเราจะไปใน way ไหน ข้อดีก็คือมันจะตรงจุดกับ skill ที่เราอยากพัฒนา อยากรู้ค่ากักตัวค่าเรียนหรือค่าครองชีพที่พี่ชมได้จ่ายไปอะค่ะ คิดไวๆค่ากักตัวที่เสียไปตอนแรกก็คือประมาณ 30,000ทุกคน 30,000 กักตัวประมาณ 17 วันอ่ะส่วนค่าอื่นอันนี้เป็นค่าใช้จ่ายที่ชมแอบโน้ตไว้นะ ค่าตั๋วเครื่องบินประมาณ 6,000 นะคะ ค่าทำวีซ่าประมาณ 2,700 ตรวจโควิดก่อนบิน PCR test ประมาณ 1,500 ค่าเทอมต่อเทอมนะคะ ก็คือเทอมละประมาณ 50,000 ก็ 1 เทอมมีระยะเวลาประมาณ 3 เดือน ค่าหอเนี่ยชมจ่ายไป 2 เทอมประมาณ 26,000 roommate หรือว่าจำนวนปริมาณของ roommate เนี่ยขึ้นอยู่กับดวง บางคนก็ได้ roommate 5 คน บางคนได้ 4 คนบางคนก็3 คนก็คือดวง สนามบาสที่หมิงฉวนผู้ชายหล่อไหมคะ สนามบาสอยู่ตรงไหนวะ <laughs> ที่ไต้หวันมีร้านนวดแผนไทยไหมคะ เรียนจบอยากไปใช้ชีวิตที่ไต้หวันมากๆมีนะคะชมเห็นค่อนข้างบ่อยเหมือนกันร้านนวดแผนไทย มีนะมีนะมีนะลองมาดูดิ รู้สึกว่าที่เนี่ยค่อนข้างจะมี community ของคนไทยประมาณหนึ่งเหมือนกัน มีร้านซูเปอร์มาร์เก็ตของไทย มีร้านอาหาร local ไทยที่แบบเหลาปานเป็นคนไทย ชมเริ่มไปเรียนภาษาที่ต่างประเทศตอนอายุเท่าไหร่คะ ตอนนี้ 28 กลัวจะช้าไปค่ะ ไม่เลยค่ะ ชมบอกกันนะคะว่าการเริ่มเรียนภาษาเนี่ยไม่มีคำว่าช้าไป คือบางคนแบบ 40 50 คือมันมีหมดเลยทุกคน คืออย่าไปคิดว่าอายุเป็นแบบ อุปสรรคจริงๆนะอายุเป็นตัวเลขเท่านั้นเลย เพราะว่าเพื่อนที่คลาสชมก็คือแบบ22 23ฉัน27จ้าแต่ว่าฉันก็คือแบบ เอาเริ่มตอบคำถามไปแล้ว <laughs> เริ่มไปเรียนตอนอายุเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ตอนนั้นน่าจะประมาณ 23นะประมาณ 3 ปีที่แล้ว23 24 25เอ้ยไม่ได้ดิ24 25 26 27 25หรือ24 3 ปีที่แล้ว คณิตไม่ค่อยดีอ่ะ <laughs> นอกจากเวลาเรียนพี่ชมทำอะไรคะ มีกิจกรรมสนุกๆอะไรแนะนำไหมคะหาของกิน เดิน night market คือชมไปเจอโรงหนังอันนึงมา คือชมชอบมากเลย มันเป็นโรงหนัง private ทุกคน คือจ่ายคนละประมาณ 200 ใช่ปะแล้วก็สามารถดูหนังเรื่องอะไรก็ได้ คือมีหนังเยอะมาก ค่อนข้างที่จะเป็น comfort zone ของชมประมาณนึงแบบวันศุกร์ไปนั่งดูหนังส่วนตัวในโรงหนัง ด้วยความที่การเดินทางในไทเปมันค่อนข้างสะดวกประมาณนึง เราก็จะชอบหาแบบซอแซะเขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรซอกแซกคาเฟ่ร้านกาแฟสรรหาไปเรื่อย ถ้ามีเงินไปแค่ที่เดียวจะไปเรียนที่ไหนระหว่างจีนกับไต้หวันหอที่ไหนอยู่แล้วดีกว่า คือมันไม่เหมือนกันนะทุกคนมันมีทั้งข้อดีข้อเสียต่างกัน กาแฟร้านนี้อร่อยมากเลยอะ Cozy Coffee นะทุกคนสมชอบกินเป็นคาราเมลมัคคิอาโต้ <laughs> จู่ๆก็นอกเรื่องมารีวิวกาแฟ ถ้ามีเงินไปแค่ที่เดียวตอนนี้ชมคงเลือกมาไต้หวัน เพราะว่ามันสามารถสมัครแล้วก็มาได้เลย เรื่องหอเนี่ยขอเมาส์หน่อย ที่จีนข้อดีของมันคืออะไร หอเนี่ยอยู่ข้างกับตึกเรียนเลยทุกคน แต่ว่าที่ไต้หวันเนี่ยหอกับมหาลัยเนี่ยเราจะต้องนั่งรถบัสไปประมาณแบบ15นาที20 นาที ที่จีนเนี่ยหอเนี่ยอยู่คนเดียว ไม่มีการแบ่งชายหญิง แล้วก็น้ำเนี่ยจะต้องซื้อข้างนอก ไม่ได้มีบริการแบบตู้กดน้ำดื่มซักผ้าเนี่ยต้องเดินไปไกล ประมาณนึงกว่าจะถึงที่ซักผ้า แต่ว่าข้อดีของมันคืออะไร มันคือห้องเดี่ยวทุกคนมันคือความสบายใจความอบอุ่น ทุกๆฟลอร์ของที่จีนเนี่ยจะมี公共厨房สามารถทำกับข้าวได้ ซึ่งมันก็happy ประมาณนึงแต่ว่าที่ไต้หวันตึกที่เราอยู่เป็นตึกหอ เหมือนผสมกับออฟฟิศผสมกับอะไรก็ไม่รู้แบ่งฟลอร์สำหรับผู้หญิงผู้ชาย แต่ว่าข้อดีของมันคืออะไรชั้นใต้ดินเนี่ยจะเป็นชั้นสำหรับทิ้งขยะ ซึ่งเราก็กดลิฟต์ลงมาตึ้งชั้น B1 แล้วก็ทิ้งขยะได้เลย ในฟลอร์ของเรานะคะ จะมีตู้กดน้ำเปล่าให้ <laughs> love มากฉันไม่ต้องเดินไกล แล้วก็ชั้นหนึ่งเนี่ยจะมีlaundry สามารถเอาเสื้อผ้าลงมาซักแล้วก็เป่าแห้งได้เลย ถ้าเปรียบเทียบแล้วที่ไหนดีกว่าก็พอกัน แต่ว่าส้มอาจจะโหวตฝั่งจีนมากกว่าเพราะฝั่งจีนอยู่คนเดียวอ่ะคำถามสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะคะ เรียนวันละกี่ชั่วโมงคะ แล้วนอกจากเรียนในคลาสแล้วมีไปจอยกับห้องอื่นๆ หรือออกนอกสถานที่ไหมคะ แต่ก่อนที่มหาลัยมีfield trip ให้ออกไปข้างนอกนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันโควิดอะเนาะเขาก็เลยแบบไม่รู้ว่าจะพาไป field trip ยังไง ก็รอลุ้นสถานการณ์โควิดแล้วกัน แล้วก็ช่วงบ่ายอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะมี culture class ให้เราสามารถสมัครได้ แล้วก็ไปเจอกับเพื่อนห้องอื่นได้ ระยะเวลาของคลาสเนี่ยจะเริ่ม9โมง10แล้วก็เลิกเที่ยงทุกวัน บ่ายแล้วไม่มีคลาส <laughs> คำถามนี้น่าสนใจ cost living ที่ไทเปเทียบกับไทยเป็นยังไงบ้างคะ อย่างที่บอกไปว่าจริงๆมันไม่ได้ถูกขนาดนั้นนะ ผลไม้ที่เนี่ยโคตรแพง ชมซื้อผลไม้ทีก็คือแบบ2-300 ตลอด ที่ไทยยังมีแบบชมพู่กล่องละ 20 บาทอันนี้ถุงละ 50 up นะคะผลไม้ ซึ่งมันก็มีบางอย่างที่เรารู้สึกว่า <laughs> มันเกินไปเมื่อวานที่ไต้หวัน เอาล่ะทุกคนคลิปนี้ประมาณนี้นะคะหวังว่าจะได้ information กันไปไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ส่งคำถามเข้ามากันทางผ่าน IG ถ้าใครมีคำถามอื่นๆ ก็สามารถ leave comment มาได้นะคะใต้คลิป ใครอยากมาไต้หวันช่วงนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะเจอกันได้ที่ไต้หวันนะคะ ไปแล้วคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย ต้องปิดปะต้องปิดไง